ตอนนี้นะคะเราจะเดินทางกลับปราจีนนะคะ แต่เราจะมาแวะคำชะโนดกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงคำชะโนดแล้วนะคะ ประมาณอีก อ่าสิบ สิบสี่นาทีก็จะถึงแล้วนะคะ เส้นทางประมาณสิบเอ็ดกิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะอู้ระหว่างพ่อปู่จ้าลูกมาหาพ่อปู่แล้วเด้อมากราบ ค่ะตอนนี้ก็ไปรับบัตรคิวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอเข้านะคะ อันนี้เลขบัตรคิว แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอเข้านะคะ เพราะว่าตอนนี้คือคนกำลังรอเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขามีให้ทำบัตรคิวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จุดรับบัตรคิวตรงนู้น นะคะ มีจุดรับบัตรคิวด้วยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเข้าไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีการเจาะเดินไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เรากำลังอันนี้ก็คือจะเป็นเราต่อแถวนะคะ ต้องเดินเข้าไปค่ะ ต่อแถวเดินเข้าไปอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เจ้าจ้า
แต่ยังทันนะครับ นะฮะยังทัน ยังทันนะครับ เดี๋ยวตักบาตรเทโวโรหณะเสร็จเราก็จะงดใช้เสียงแล้วนะครับ
นี่เป็นทางเข้าแล้วนะคะนี่ค่ะ
บางท่านบางคนบอกให้ยกเลิกนี่คงคงยังไม่ได้ เพราะว่ายังเป็นคำสั่งของจังหวัด เรายังดูแลเรื่อง รักษาความปลอดภัยทั้งโควิดนะฮะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วถูกปิดเนี่ย ท่านจะได้รับผลกระทบตรงเราเองนะฮะของลอตเตอรี่
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้าไปกันแล้วนะคะนี่ค่ะ
อย่าเดินเข้ามาคุยกับครับที่เป็นหนี้นะฮะไม่มีเงิน
สวยงามร่มยืนร่มเย็น
มีสบายแค่นี้
มากๆเลยนะคะ
นะฮะ มาคุยหน่อยนะครับ
นู่นคนเยอะมากค่ะ
กระเป๋าสีลายๆนะฮะ กระเป๋า
แล้วก็จะเดินเข้าไปแบบนี้นะคะ
เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหนี้ใครจะจำไม่ได้
นู่นอันนี้จะเป็นข้างๆนะคะ
คุยด้วยฮะ กระเป๋าของต้นขายลอตเตอรี่นะครับ
นี่ค่ะอันนี้เป็นของพ่อปู่
ขอความกรุณาท่านหยุดใช้เสียงอนุคุณด้วยนะครับผม
เดินเข้าไปเลยค่ะ
นะฮะ
คำชะโนดนะคะ ตรงนี้ถึงคำชะโนดแล้วนะคะ ของพ่อปู่ นี่ค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาอันนี้ก็จะเป็นต้น ไม่แน่ใจใช่ต้นชะโนดหรือเปล่านะคะ หนูก็สุก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคย นี่นะคะเนี่ยเราก็จะเดิน ก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ เราก็จะเดินประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินนี้ข้างทางก็จะมีต้น ต้นชะโนด เย็นมาก สบายตามาก ตอนนี้ก็คือก้าวมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นยังไงเจ้าก็แตะเอาที่หลัง
พี่น้องที่มาไม่ทันก็ให้รอ รอบหน้าเลยครับเด้อเพราะว่าท่านเข้าไปแล้วนะครับเองพี่น้องจะไม่ทันรอบนะครับ ตรงนี้ขอทางให้พี่น้องได้เดินออก
นี่พาแกไปนั่งก่อน
เดินลงมา ใกล้ๆพัดลมก็ได้นะครับ
ให้แกนั่งก่อนพักก่อนผู้เฒ่า
อ่าเสร็จแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อ
ตอนเราค่อยเตยขึ้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัม
พุทธสานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โปชี นิทุติยัมปิ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวีโป ชีโศก
นี้นะคะผู้คนก็จะมากราบไหว้พ่อ
หายโรคหายภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงินธุรกิจ อาชีพโชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง ตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเออดูดีพวงมาลัยใบสีเด้อ
อันนี้ก็จะเดินนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เข้าวัดไปถวายด้วยปัจจัยนะครับเด้อ
มันจะเป็นเส้นทางให้เราเดินไปค่ะ
เข้าวัดถวายนะครับทำบุญปัจจัยใส่ใบสีท่านมีดูดีพวงมาลัยมา
ตรงนี้ เดินไปแบบมันจะมี ทางเดินให้วนรอบอะค่ะ แล้วก็จะไปออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเหรอเนี่ย ใช่ มันก็อ้อมไปนี่อีก ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ที่กราบสักการะอีกที่หนึ่ง นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะเดินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมากราบกันนะคะ เดิน นี่ค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะก็จะมีดงของต้น ถ้าสุดไม่รู้ต้นอะไรค่ะตัวนี้ต้นใหญ่มากร่มรื่นมากค่ะ ค่ะเราก็จะเดินไปกันนะคะ บรรยากาศคือร่มรื่นมากเลยค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะคะเราก็จะเดินเข้าไปค่ะ บางคนเขาก็จะมาตรงนี้เขาก็จะมาดู มาดูตรงนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้ใครเห็นเลขเห็นอะไรก็ดูเอาเองนะคะใครเห็นเลขอะไรก็ดูกันเอานะคะโทษนะคะพี่ <laughs> ค่ะ อ่านี่ค่ะดูเอานะคะ ค่ะใครเห็นเลขอะไรก็ดูเอานะคะ <laughs> แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะศักดิ์สิทธิ์นะคะของ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะให้ดู นะคะอันนี้จะประมาณนี้ นี่นะคะนี่ค่ะจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่คนมานะคะ